ค่อยๆนะ ค่อยๆ ชุนเฉียว มือของคุณชายหลงนั้นล้ำค่ามาก ในตอนที่เจ้าใส่ยาต้องระวังด้วย ข้าไม่ต้องการชุนเฉียว ข้าต้องการให้เจ้าทำ นี่มันทำให้ข้านึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชาติก่อนหน้านี้ของข้าอย่างกระทันหันนะ ในชาติก่อนของข้านั้น หลังจากที่ใบหน้าของข้าเสียโฉม ข้าก็แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย ครั้งหนึ่งในตอนที่ซือเกอสู้ไม่อยู่ คนรับใช้แม้แต่อาหารก็ยังไม่ยอมทำให้ข้า ข้าหิวมากจึงได้แอบออกไปที่ถนนเพื่อหาอะไรกิน แต่ไม่คิดว่าลมได้พัดเอาผ้าคลุมหน้าของข้าออก ทำให้เจ้าของร้านตกใจ ถืออาหารที่ยกมาไม่ดีพอ น้ำร้อนๆจึงได้สาดใส่ตัวข้าเต็มๆ พอกลับมาใส่ยา ในตอนนั้นข้าทนไม่ได้จึงได้ร้องไห้เสียงดัง ตอนนั้นข้าแค้นมาก แค้นคนที่ทำให้ข้าเจ็บปวด บัดนี้การเวลาย้อนคืน ข้าปลอดภัยดีไร้รอยขีดข่วน แต่ว่าศัตรูของข้ากลับต้องรับบาดเจ็บ เพราะปกป้องข้า ทำให้ข้าอดไม่ได้ที่จะเอ่ยขึ้นมาสักประโยค โชคชะตาย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไป ข้าไม่ค่อยได้ทำแผลให้ใครมากนัก ฝีมือไม่ค่อยดี เจ้าอย่าได้รังเกียจข้าเลยนะ ข้าไม่รังเกียจหรอก คุณหนูเจ้าคะ ทำไมคุณหนูถึงทำเหมือนว่ามีความแค้นกับเขาล่ะคะ เมื่อครู่นี้ตอนที่ทำแผลมือหนักมากเลย บ่าวยืนอยู่ข้างๆ ดูแล้วยังเจ็บแทนเลยเจ้าค่ะ เมื่อกี้นี้ข้าถามเขาไปแล้ว เขาบอกว่าไม่เจ็บ เอ๊ะ นั่นก็เพราะว่าคุณชายหลงอยากให้คุณหนูทำแผลให้เขาเจ้าค่ะ วันนี้คุณชายหลงช่วยคุณหนูไว้ และที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีให้กับคุณหนู คนคนนั้นที่ข้าแค้น หรือว่าไม่ใช่หลงจินถิงหรือไง แต่ว่าเขาในชาตินี้ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำผิดอะไร บ่าวรู้ว่าตอนนี้คุณหนูโตเป็นผู้ใหญ่และไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว ผู้ที่เคยรังแกคุณหนูมาก่อน ย่อมไม่มีจุดจบที่ดี แต่ว่าคุณชายหลงจงรักภักดีต่อท่านอย่างจริงใจ อย่าให้ความแค้นบดบังหัวใจของท่านเลยเจ้าค่ะ ภักดีอย่างแท้จริงอย่างนั้นเหรอ ข้ารับไม่ไหวหรอกนะ เพียงหวังว่าในชาตินี้เขาจะปล่อยข้าไป ข้าทำไม่ได้ที่จะไม่แค้นเลย แต่บางทีอาจจะแค้นน้อยลงสักหน่อย วันต่อมา เรื่องอะไรยังไม่ทันได้พูดสักคำก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งคืนแล้ว ข้างนอกมีคนอ้างว่าตัวเองเป็นแม่นมของท่าน เพราะเขาบอกว่าตอนเด็กๆท่านหน้าตาน่าเกลียดมาก จนกระทั่งสุนัขเห็นยังเห่าเลย แล้วก็มีคนเพิ่มไฟอีก เอาเรื่องที่ท่านเคยสวมหมวกคลุมหน้าไม่ให้ใครเห็นหน้ามาใช้เป็นหลักฐาน ตอนนี้ทั้งเมืองก็ลือกันว่าท่านใช้เวทมนต์ปีศาจจนได้ความงามที่ไม่ควรเป็นของท่านมาเจ้าค่ะ เอ๊ะ ทำไมท่านยังหัวเราะอยู่ล่ะเจ้าคะ น้ำโคลนนี้เกี่ยวข้องกับอดีต แม้เราจะชี้แจงอย่างไรก็ไม่มีหลักฐานมาอ้างอิง แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะเจ้าคะ ข้าขำน้องสาวคนนั้นของข้ายังไงล่ะ เป็นสุนัขที่รีบโดดข้ามกำแพงจึงเลยนะ ข้ากำลังง่วงนอนและไม่มีหมอน นางก็ยื่นหมอนมาให้ข้าถึงมือเลย คุณหนู ท่านหมายความว่ายังไงเจ้าคะ ให้คนเตรียมรถเถิด ข้าจะไปพบคุณชายหยุน ครั้งนี้เถ้าแก่ซุนต้องขอบคุณหยวนม่อเอ๋อแล้ว ปัญหาที่รบกวนเขามาตลอดชีวิตในชาติที่แล้ว หยวนม่อเอ๋อได้ช่วยเขาแก้ไขให้แล้ว นางก็ยังคงเป็นคุณหนูที่อ่อนโยน อะไรที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน การที่จะมือหนักไปหน่อยก็เป็นเรื่องปกติ ในฐานะผู้ชายอดทนหน่อยก็เป็นเรื่องที่ควรแล้ว